เฮ้ย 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 ช้าหมดอดแน่ แจ็คเก็ตที่ทั้งโลกกำลังตามหา ราคาโคตรน่ารักเลยครับ คุณผู้ชมสวัสดีครับ จำได้ไหมครับ แจ็คเก็ตที่โอ้โหต้องบอกอย่างนี้ คือผมมีเสื้อผ้านี่เยอะมาก แล้วก็ปีนี้เนี่ยสัญญากับตัวเองว่าด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยปัญหาแบบนี้จะไม่จะไม่ซื้ออะไรแล้วยกเว้น มันต้องไม่เน้นจำนวนมันต้องเน้นคุณภาพมันต้องเน้นความสุดยอดที่มันกระแทกเข้าไปตรงหัวใจ แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมครับเสื้อแจ็คเก็ตซึ่งเป็นเสื้อที่หายากที่สุดในโลกในนัดที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลจำได้ไหมเนี่ยมีคนดูเกือบ สองแสน คนนะครับในช่อง Champs Channel ไม่ใช่ตัวที่ผมใส่ทำรายการวันนั้นนะฮะตัวนี้ก็ต้องบอกเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาภูมิปัญญาคนไทยไปใส่กับสโมสรจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ผมรักมากเพราะว่าคุณแม่ตุ๊กเอมออนศรีวัฒนประภาเนี่ยให้ผมมาเป็นของขวัญนะครับทุกตัวมันจะไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวไทยเขาเรียกว่าผ้ามัดย้อมนะครับแล้วคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจำได้ไหมครับแจ็คเก็ตกีฬานี่ครับคุณผู้ชมฮะจำได้ไหมฮะมีทั้งสีเหลืองมีทั้งสีฟ้ามีทั้งธงอังกฤษอยู่ตรงแขนขวามีธงชาติไทยอยู่ตรงแขนซ้ายซึ่งเขาบอกว่าในโลกนี้นี่หายากมากๆนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ถ้าเกิดคุณเข้าไปนะฮะที่เพจ king power dot com นะครับผมก็มาเช็ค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 ดูแล้วมาตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับหน้ากีฬาครับ Sport and Travel กีฬาและการเดินทางนะครับคุณผู้ชมลงมาครับที่คำว่า Leicester City นะฮะโอ้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าโอ้นี่ฮะตัวนี้แหละครับที่เขาบอกหากันยากเหลือเกินอ่ะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมผมเปลี่ยนเป็นไทยก่อนคุณผู้ชมครับจากภูมิปัญญาไทยสู่ผลิตภัณฑ์ที่น่าภาคภูมิใจนี่คือเสื้อแจ็คเก็ตย้อมสีคราม Leicester City from leaves to lively Tie dye dye แปลว่าแต่งเติมสีอะฮะ dye เหมือน dye สีผม dye สีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ละชิ้นผลิตแบบ handmade มอบความโดดเด่นไม่ซ้ำใครนี่ฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหอ่ะแต่ต้องรีบนะครับแล้ววันนี้ผมมีรหัสพิเศษด้วยนะครับ เวลาคุณซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณกดตรงนี้เข้าไปนะฮะ มีสองรหัสนะฮะจากเพื่อนพี่น้องของผม เอส วี หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสอง หรือ เอส วี หกศูนย์ศูนย์สองหก นะฮะนี่ตัวละ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเขาบอกถ้าคุณใส่ตัวเลขนี้เข้าไปนะครับ จะมีส่วนลดเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วเนื่องจากตอนนี้ของมันขายดีมากเพราะอย่างที่ผมบอกครับมันโอ้โหดูฮะนี่ข้างหน้า นี่ข้างหลังนะครับ มีธงชาติอยู่ทางซ้ายทางขวา นี่ฮะ และถ้าเกิดใครบอกโอ้พี่แชมป์ ผมไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศพี่ ร้อน ไม่เป็นไรครับ ไปที่ตรงเลสเตอร์ซิตี้นะฮะ ก็ยังมี ภูมิปัญญาชาวไทยที่เอาพืช ของไทยมาทำเป็นสีเสื้อแฟชั่นสวยๆนี่คุณผู้ชมดูดิมีนี่ด้วย นี่ฮะ สัญลักษณ์ ของเลสเตอร์ซิตี้ในชุดนักท่องเที่ยวไทยนะครับน้องฟิลเบิร์ตนะฮะเป็นน้องจิ้งจอกซึ่งเป็นมาสคอตหรือตัวนำโชค นะฮะหกร้อยเก้าสิบบาทแต่ผมเป็นคนชอบใส่เสื้อแบบ เสื้อของไทยที่มันดูเท่ๆนี่คุณผู้ชมตัวนี้ก็สวยนะ ผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งเมื่อเช้านี้ เสื้อยืด นี่ฮะจากภูมิปัญญาไทยสู่ผลิตภัณฑ์ที่น่าภาคภูมิใจนี่ก็เป็นเสื้อยืดนะครับแขนยาวนี่สีสีเท่มากนะ เนี่ยพอใส่เสร็จปุ๊บจะโอ้โหดูเลยโคตรเซอร์เลยฉะนั้นคุณผู้ชมครับ เข้าไปเลยนะฮะ แล้วใส่โค้ดที่ดูครับ ช้าอดหมดแน่ฮะ ผมไม่ทำรายการละเดี๋ยวผมจะไปช้อปปิ้งต่อสวัสดีครับ